น้ำแข็งใสยั่วๆ จ้า มาเด้อพี่น้อง น้ำแข็งใส เกล็ดหิมะ เฮลซ์บลูบอยแดง สีแดงพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่ง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ สิซิมให้เบิ่งเด้อ โอ้ย เหี่ยใส่รถซะเนาะพี่น้อง มาซื้อบัดนี้ ลงรถบ่ได้ มันฮ้อนแฮง เอา หวานเย็นชื่นใจ ดูดก่อนแล้วกันพี่น้อง มีผู้ใดอยากนำแน่บ่น้อ เย็นๆ ยั่วๆ จ้า ฟังแต่เสียงโลด เพิ่นเป็นหวัดปานใดเพิ่นก็อยากพี่น้อง